ไม่กลัวกูอยู่ตรง
สวัสดีครับพบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีรถไฟชุมทางบางซื่อนะฮะอันนี้เป็นขบวนสองศูนย์เก้านะฮะกรุงเทพหัวลำโพงบ้านตาคลีนะฮะแต่ว่าผมจะไปขบวนสองสามสามนะฮะพี่นัทก็ขึ้นขบวนนี้ไปเรียบร้อยไปรอเราล่วงหน้าก่อนที่ดอนเมืองนะฮะเดี๋ยวเราไปสองสามสามกับพี่เม่นปุญญพักนะฮะทุกคน ก็ซื้อตั๋วมาเรียบร้อยนะครับราคาก็อยู่ที่สองบาทเท่านั้นนะฮะซึ่งเป็นราคาที่ถูกมากๆนะฮะทุกคน ถ้าเป็นรถเร็วรถด่วนนะฮะ รถเชิงพาณิชย์ราคาก็จะอยู่ที่ยี่สิบบาทเป็นอัตราพิเศษนะครับแต่ถ้าเป็นรถธรรมดารถชานเมืองรถเชิงสังคมนะฮะราคาถูกสุดก็จะอยู่ที่สองบาทเท่านั้นนะครับ ขบวนสองหนึ่งสองนะฮะกำลังจะเข้าสถานีชุมทางบางซื่อนะครับเป็นรถเที่ยวล่องนะฮะสะพานหินกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ
ยืนชิดติดขอบชานชาลาที่สี่โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยครับขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองหนึ่งสองต้นทางสถานีสะพานหินปลายทางสถานีกรุงเทพเข้าเทียบครับ
อัลสตอมหมายเลขสี่สองหนึ่งสี่ทำขบวนครับ
A A A K K
ก็พ่วงตู้โดยสารมาทั้งหมด
โปรดทราบที่สถานีชุมทางบางซื่อ
สี่โบกี้นะครับ
ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่สี่ขณะนี้เป็นทางสถานีกรุงเทพ
มีผู้โดยสารลงเป็นจำนวนมากนะฮะทุกคน ขบวนนี้ก็มีพ่วงตู้สัมภาระนะฮะทุกคน
รอผู้โดยสารลงจากขบวนรถห้ามรอรับการโดยสาร
ก็มีการเปลี่ยนหัวรถจักรนะฮะจากอัลสตอมหมายเลขสี่สองหนึ่งสี่นะฮะ
ขบวนรถเที่ยวที่ต่อไปเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองสามสาม
ก็จะเปลี่ยนเป็น รถจักรชิตาชินะฮะสี่ห้าสองศูนย์นะครับ
มีตั๋วใช้การโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วรอรับการโดยสารได้เลย
ตอนนี้ก็มีประกาศแล้วนะครับว่าขบวนรถธรรมดาที่สองสามสามนะฮะกรุงเทพหัวลำโพงสุรินทร์นะฮะกำลังจะเข้าสู่สถานีชุมทางบางซื่อนะครับ ขบวนสองสามสามนะฮะกรุงเทพหัวลำโพงสุรินทร์นะฮะกำลังจะเข้าสู่สถานีชุมทางบางซื่อนะครับวันนี้ได้รถจาก จี อี เอ นะครับหมายเลขสี่ห้าห้าสี่ทำขบวนสองสามสามนะฮะ ก็มีพ่วงตู้สัมภาระมาหนึ่งตู้ด้วยนะครับ
โปรดทราบที่สถานีชุมทางบางซื่อขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่สาม
เดี๋ยวขึ้นรถกันเลยนะฮะทุกคน ก็มาเลือกที่นั่งตรงนี้นะฮะว่างๆดีนะครับจะได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูได้สะดวกนะฮะ ก็เป็นรถเที่ยวสายๆนะฮะสำหรับคนที่จะไปสุรินทร์นะฮะแล้วก็ต้องการประหยัดงบในการเดินทางด้วยนะครับ ตรงนี้ก็มีอ่างล้างหน้านะทุกคน ขบวนรถก็ออกจากสถานีชุมทางบางซื่อแล้วนะฮะสถานีต่อไปที่จะหยุดรับส่งก็คือสถานีดอนเมืองนะครับผมก็จะลงที่สถานีนั้นนะฮะ เพราะว่าสถานี วัดเสมียนนารี บางเขนทุ่งสองห้องหลักสี่ การเคหะจะไม่จอดนะฮะ เนื่องจากเป็นสถานีของรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ ขวามือก็เป็นโรงรถจักรดีเซลบางซื่อนะฮะทุกคน
มีหมูมีไก่มีแหนมนะคะหมูทอดค่ะ หมูทอดไก่ทอดข้าวเหนียวร้อนๆเยอะ
เท่าไหร่ครับ
อะไรครับจะเอาอะไรมีไก่มีแหนม
ข้าวเหนียวหมูเท่าไหร่ครับ
ถ้าหมูสามสิบไก่ยี่สิบข้าวเหนียวสิบบาท
เอาไก่กับข้าวเหนียว
สาม
ก็มีของมาขายนะฮะมีข้าวเหนียวหมูทอดไก่ทอดนะครับ ยี่สิบสามสิบบาทเท่านั้นเองนะฮะ ก็เป็นอาหารมื้อเที่ยงสไตล์ง่ายๆนะฮะทุกคน ก็ซื้อข้าวเหนียวไก่ทอดมานะฮะก็เป็นอาหารสไตล์ง่ายๆนะครับ ราคาก็อยู่ที่สามสิบบาทนะฮะไก่ก็ยี่สิบบาทบวกข้าวเหนียวอีกสิบบาทเป็นสามสิบบาทนะครับ ก็มีแม่ค้ามาขายของบนรถนะฮะ เดี๋ยวรถไฟก็จะขึ้นวิ่งทางยกระดับร่วมกับรถไฟฟ้าสายสีแดงนะฮะทุกคน อันนี้ก็เป็นสถานีจตุจักรของสายสีแดงนะฮะทุกคน ตรงนี้ก็มีหมู่บ้านจัดสรรนะฮะ ก็ขึ้นทางยกระดับแล้วนะฮะทุกคน ขึ้นทางยกระดับร่วมกับรถไฟฟ้าสายสีแดงนะ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมานะฮะรถจากไอ้น้ำก็วิ่งขึ้นทางยกระดับที่ตรงนี้นะฮะเนื่องจาก มีการผิดพลาดนิดหน่อยนะทุกคน นี่นะครับวัดเสมียนนารีนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังจะวิ่งผ่านสถานีวัดเสมียนนารีของสายสีแดงนะครับ รถก็ค่อยๆวิ่งนะฮะทุกคน ก็คิดว่าอีกสักพักก็น่าจะ เร่งความเร็วขึ้นนะฮะทุกคน ริมคลองเปรมประชากรก็มีหมู่บ้านจัดสรรปรับปรุงใหม่นะฮะดูแล้วก็น่าอยู่มากขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นถนนงามวงวานนะทุกคน ฝั่งตรงข้ามก็เป็นมอเกษตรบางเขนนะครับ นี่นะครับพิพิธ ศิลปะร่วมสมัยนะฮะ สถานีทุ่งสองห้องนะฮะของ สายสีแดงนะทุกคน ฝั่งวิภาวดีก็เป็นสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส นะฮะแล้วก็มีสโมสรตำรวจอยู่ข้างๆนะครับ ตรงนี้ก็คือโรงแรมมิราเคิลแกรนด์นะครับ แล้วก็มีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์นะฮะโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะครับ ข้างหน้าก็เป็นห้าง ไอ ที Square นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นถนนแจ้งวัฒนะนะฮะก็มีรถไฟฟ้าสายสีชมพูวิ่งผ่านนะครับ กำลังจะวิ่งผ่านสถานีการเคหะนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เราก็เห็นร้านเจเล้งตลาดใหม่ดอนเมืองแล้วนะครับเป็นร้านขายอุปกรณ์ไอทีนะฮะในราคาย่อมเยา จากสถานีการเคหะแล้วก็จะเป็นสถานีดอนเมืองนะฮะ ที่นัดก็นั่งขบวนสองศูนย์เก้าไปถึงก่อนเป็นการล่วงหน้าแล้วนะครับ ของตรงข้ามนะครับก็คือท่าอากาศยานดอนเมืองนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าจอดที่สถานีดอนเมืองนะฮะ รถไฟฟ้าสายสีแดงก็จอดที่ชั้นสามส่วนรถไฟทางไกลก็จอดที่ชั้นสองนะครับ นี่นะครับสำนักงานเขตดอนเมืองนะทุกคน ก็ถึงสถานีดอนเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวลงนะครับ ก็ถึงสถานีดอนเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เวลาก้าวก็ต้องระวังนะฮะ เพราะว่า ตัวชานชาลากับตัวรถนะฮะอาจจะไม่สมดุลกันนะครับ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปที่ที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย.